ของดีต้องบอกต่อ
โจวซือหลี่ตงปิ่น เทพที่เป็นหนึ่งในบรรดาโป๊ยเซียน การที่เรามีโป๊ยเซียนโจวซือ เปรียบเสมือนกับเรามีพลังงานห้าธาตุสัมพันธ์ และยังมีอาญาสิทธิ์สวรรค์ติดตัว เวลาเราไปหาเทพหรือบริวารต่างๆของแนวจีน ก็เชื่อว่าเราจะไม่เป็นรองใคร การสร้างองค์หลี่ตงปิ่นในครั้งนี้ เป็นรูปลักษณะลอยองค์ ใต้ฐานบรรจุทั้งผงไทยและผงจีน ผงไทยเน้นหนักไปเรื่องผงมหาโภคาคือโภคทรัพย์ มหาแห่งเงินทองโชคลาภ และผงแร่ต่างๆที่มีคุณวิเศษมากมายกว่า เจ็ดร้อย ชนิด รวมถึงได้อุดแร่หลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ด ลงไป พร้อมกับบรรจุจีวรพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน ไว้ใต้องค์โจวซือหลี่ตงปิ่น เพื่อให้มีพลังงานดุจคำวาจาสิทธิ์ของพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน เพราะฉะนั้นหากเราพกองค์บูชาหลี่ตงปิ่น เราจะรอดพ้นจากดาวร้ายทั้งหมด รวมถึงดาวต่างๆเหล่านั้น ยังต้องให้ความเกื้อหนุนส่งผลดีกับเราด้วย พุทธคุณ เสริมการเงิน เสริมการขอพรกับเทพให้ง่ายขึ้น ยังหนุนดวงด้วยผงพุทธคุณที่อยู่ภายใน มีขุนพลสวรรค์ทั้งห้าคอยคุ้มครอง
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังค์หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังค์ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ